สบายดีทุกคน ไอวินโดว่านอนอยู่ก็นอนอยู่ลามาบ่ได้เฮ็ดหยังมาหาหน่อเด้ออุ้ย ไอวินโดว่าออกจากบ้านโดนบ่หาหน่อก็มาหาหน่ออยู่พี่อยู่จังบ่ลืม
<laughs>
มื้อนี้ทุกคนเป็นการหาหน่อหลอยหน่อไม้หลอยครั้งแรกของน้องอูเนาะบ่เคยหาจ้าเถื่อแล้วก็บ่เคยกินจ้าเถื่อมื้อนี้สิมาหาไป
เพราะว่านอลอยนี่จะเป็นนอที่
เป็นยังไง
เกิดอยู่แต่หนองเขียวเมืองง่อยบนเดียวเนาะ
อ๋อ
แล้วก็บนอื่นที่จะบ่เกิดเป็นหยังต้องว่าเพราะว่าคิดว่ามันต้องเกิดเพราะว่าข้าพเจ้าจะบ่เห็นบนอื่นน่ะนะเพราะบ่ได้ไปขึ้นภูขึ้นผาบนอื่นนะแต่ส่วนหลายนี่บริเวณแขวงหลวงพระบางเนาะ
อ่า อ่า
จะเห็นอยู่ที่หนองเขียวบนเดียว
อ่า
เพราะว่ามันอยู่จอมผาเด้
อ่า
อันนี้บ่ได้อันหาแบบนอแบบไม้หกไม้เหียอยู่ข้างล่างได้อันนี้มาขึ้นจอมผาพี่ได้นี่นะ
แม่นขึ้นจอมผาตอนนี้ย่างขึ้นมาทุกคนแต่ว่าตอนย่างมาบ่ได้ถ่ายคลิปอย่างเลยเมื่อยแหง เมื่อยทุกคนไม่หน่อไม้หลอยก็คือเป็นหน่อไม้น้อยๆแล้วก็ ลอดไม้เนี่ยคือสามารถเอาไปเฮ็ด
ทอดูด
ท่อดูดได้เนาะทุกคนเนาะนี่
เรือไม่ทู่ก็ได้เนาะอันท่อตัวน้อยๆนะเพราะว่าเขาเคยเห็นไม่ทู่อยู่ตัวนึง
เริ่มไม่ทู่ก็ได้ เดี๋ยวลงไปอู้จะตัดให้ไอวินโดตัดให้จัก4-5อันเอาไปเฮ็ดท่อดูดน้ำมาทุกคนเนาะนี่เห็นบ่เป็นท่อดูดพอดีคักเลยอันนี้ก็คือเฮามาหานอนนี่ก็คือเฮามาเอาพอกินเนาะทุกคนเนาะแล้วก็อันตัดไม้อันนี้เฮาก็ตัดเอาไปเฮ็ดไม้รอดอันเอาไว้ใส่ซื้อ นี่ประมาณนี้ไปไอวินโด
หักเลยเนี่ยอยู่ตัวหน้าเด้
นี่วะ
เออบ่น้อยๆแม่
โอ้โห ฮะ
ตัวน้อยๆแหละเออ
อันนี้วะ
เออ
อันนี้วะ
แม่นแหละ
เอาตัวเมื่อกี้บ่เอาวะ
เออน้อยๆแล้วหักไว้หักไว้
ขมบ่เนาะนี่
โอ้แซ่บ
บ่ขมวะ
ออกหึนๆน้อยนึงแต่บ่น่ะ
แต่ว่าก็ต้องได้ต้มก่อนแม่นบ่
แม่น
โอ้โหนี่
ขายเด้อพี่น้อง
ขายแหงด้วยเนาะเนี่ย
ตัวนั้นตัวนั้น หักเลย
โอ้ต้องเอาแบบนี้แม่นบ่
หักเลย ไปเข้าไปในพุ่น
นี่ โอ้โห
เข้าไปในพุ่น
เขาไปเดินพูดบ่ วิดีโอจับกล้องให้อูสิหาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เสียนหน่อไม้บ่ได้หาหน่อไม้
เอาไว้นี้ก็ได้มันมาอย่างเอา
อะไรเอาวะ
นี่ยินดีดิ
อันนี้แม่นบ่นี่
เออ
โอ้นี่
เอาง่ายๆเด้อ
มืด เข้ามาในดงแล้วมันยังมืดๆเด้อทุกคน นี่ มาหนองเขียวนะอู้กับบูฮู้จักไผ่น้องจักไอวินโดแล้วทุกคนอันนี้เอาบ่
แม่นแหละ
ยาวพูดบ่วะ
บ่ได้
เอาบ้องกันบ่
เออ
โอ้แต่ว่า เบื้องลำมันคือสิบ่ขายแต่ว่า ขายแหงเนาะ
ขายเด้อ
โอ้โห ทุกคนอู้นุ่งเครื่องที่หาแบบบ่มีเครื่องหานอนได้นุ่งแบบนี้มาเนาะ
นี่ตัวนี้ได้ง่ายดี
ไม่เอาบ่นี่
นี่ตัวเนี้ยเออ
อ๋อเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นบ่นี่ ไอวินโดว่าเห็นอู้ไปหานอตลอดฉันอยู่บ้าน
<laughs> เห็นโอ้ไปหานอตลอดเลยคิดว่าอู้น่าจะ
มักนอ
มักงอแล้วก็ซิม สิ่งที่แตกต่าง
ทุกคน ไอวินโดนะก็คือเป็นไกด์โลโก้ไกด์อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็คือทัวร์ไทยหลายแห่งว่าวินโด
ก็พอมีอยู่เนาะ
นี่ นี่ การหาหน่อไหลครั้งแรก นะคะ ก็พอได้กินด้วยเนาะ
เออพอได้กินอยู่ไปขึ้นไป
โอ้โหดินแบบนี้บ่ออกเลยตาบบ่วะ
โอ้
ยา
มีแต่หัวเข้าตามเท่านั้นเลยพลาดลงไปกับตามหัวเข้าเลย
โอ้โหว้าย อันตรายมาก
เบิ่งเกือบน้องอู้เอาขึ้นมาผูมาพา เพราะว่ากิสบายได้นี่มันบ่ได้สบาย
ไหนวะนี่
ขึ้นไปทางขวามันก็ได้
คือไปทางนี้วะ
นี่นี่ได้อู้นี่
ฮะ
นี่ นอนหน่อยๆนี่โดย
นี่เหรอ
หักเลย
โอ้โห
จอบมันเลย
อู้จะขายคือ แข็ง
จับค่ายเลยนะเราจะค่อยไปนั่น
บ่ได้แข็งโพด
แข็งโพดเลยไปซอกเอาตัวมันง่ายๆ
ไป
ไปขึ้นมาเถิงก่อนเด้อไป <laughs> พี่น้องอู้ตกแล้ว อู้บลาดเราพี่น้องยากอีหลีพี่น้อง
โอ้ย อีหยังวะ ปลา สไลด์เลย ไอวินโดว์พามาให้แต่ว่านี่
ทุกมายาโอ้ยจมแล้วตายเลย
เอื้อ
โอเคเอาจะออกไปอันนั้นก่อนออกไปนอกบนอันมีนอก นี่อู้ทางนี้ได้บ่ฮักวะ ย่านไปเข้าไปในคน
อย่า
สไลด์อีกแล้วเต้นี่
โอ้นี่ นี่
มันจะเป็นนอกไม้น้อยเนาะซ้ำคือกับอันนั่นแหละ
ธรรมดามันต้องมีถุงมือ เนาะ ขายหลายแล้วนี่ โอ้โห นี่ การนุ่งเครื่องที่บ่เหมาะสมกับการมาหาหน่อย หาหน่อยต้องนุ่งเครื่องปกหน้าปกตา
เป็นยัง
นี่ ได้พอกินแล้วที่เฮานี่อันนี้
นี่เต็มจะน้อยสี่ห้าน้อย
มาหาจับกล้องไอวิดีโอหามาเนี่ยลองเบิ่งสไตล์ไอวิดีโอหาหน่อยให้หน่อยเด้อ
โอ้ยง่ายมา เปลี่ยนกันหาขึ้นมาได้บ่ล่ะ
ไอ้แฮะ ว้า นี่อันนี้แม่นบ่นี่
มันก็ไม่ได้
ไปป้องนี่จะได้นอนน้อยๆบ่วินโด
กันนั่นแหละ บ่ได้ซ้ำตัวนี้
บ่ได้บ่เป็นดวงบ่
ไป
แข็ง
ขึ้นมา
โอ้โหทุกคนดินมันจะเป็นดินผุพุยนะนี่เนาะนี่ นี่
เอาตึม4-5 นอก็พอแล้วนี่
แม่นว่ะ ไปซอกซื้อเครื่องแกงใส่ว่ะ ตลาดเขาปิดแล้วตี้ป่ะนี่
ว่าเครื่องแกงบ่ได้ยากเลยมีแต่ผักอีเลิศซื่อ
เอ้า บ่ได้แกงสักยานางเนี่ย
ๆบ่
โอ้โห
อันนี้ตั้งอันนี้นอนี่นะแกงเส้นยานางบ่แซ่บ
แม่นบ่ เออแม่นว่ะ โอ้โหบ่เคยกิน
บ่ได้ยากอันนี้นะเครื่องแกงเครื่องนั้นมันนะ
อืม นี่ อืม
คิดว่าน่าจะพอแล้วอันนั่นนะ
อืม
หม้อหนึงอะนะ
เออ
บ่ได้ยากเราไปใช้อู้ซีมเบิ่ง
เอาไปลองซีมึงเนาะ
โอเค
อย่าลืมตัดไม้ให้แด้
ตัดใหม่บ่
เออ
ตัดใหม่ไปได้เอาเท่าดูดบ่
เอาไปทอดูดเอาไปทอดูด
เออโอเคโอเค
ลองเอาไปดูดมึงดูไปหน่อยเดี๋ยววะ
เอาซ้ำนี่เนาะ
เออโอเค ตัดเป็นท่อนไปเลยแล้วค่อยไปเกลี่ยเอาอยู่พูนเนาะ นี่ทุกคนประมาณนี้เนาะนอเนาะ นี่ คือนอ ไปวินโดว์ว้าว นี่
ตัวแก่ๆหน่อยนึง
ยังบอกแก้วะนี่
อันนี้จะได้อยู่ ขามันจะเข้าเกิน
เออ เขาจริงๆ เออ
อันนี้ไปทอดูดเด้อ
เออ
ได้อยู่เนาะ
พอแล้วบอกพอแล้ว
พอเราบอกส่งอันเนาะ
เออเฮ็ดที่เอาอันเดียวก็พอแล้วนะ
ได้อะไรอันเนาะ ไป
ไป
โอเคเนาะ
ลอง เอาตัดแบบนี้ว่าคือเฮ็ดบ่เฮ็ดเป็นท่อไปเลย
บ่เฮาอันนั้นเฮาไปอันนั้นอยู่พุ่นเอา เพราะมันพามันบ่จะเข้าเด้
อืม
เฮาไปเหาะนั่น
ซอกเอาก็ไหม นี่
อันนี้ขายออกอันต่างประเทศก็มีได้นี่นะ
แม่นบ่
บางคนเฮ็ดขายออก
เจ้าคือเว้ยขายเอาต่างประเทศ
อยู่ บ่มีเวลา ขี้คร้านเด้
อืม อันนี้คือนอกอันนี้ก็คือนอกมันก็สามารถกินได้แล้วก็สามารถเอาไปให้เป็นท่อดูดขายออกต่างประเทศได้
ไปเฮ็ดแตะเฮ็ดนั่นก็ได้สารฟ้าสารเฮือนก็ได้
แต่มันน้อยโพด
เออมันน้อยโพดแต่ก็ได้นั่นน่ะ
เออได้เรื่องใดนะ
คืออันนี้คืออันโตวิวผาแดงเด้อันเพดานมันน่ะเอามาจากไงนี่แหละ
อืม อืม อ๋อ
เพดานวิวผาแดงนะ
อืม คือไอ้วินโดว์นี้เป็นเจ้าของ เป็นผู้บุกเบิกวิวผาแดงคนแรกของทุกคนเนาะแล้วก็เป็นเจ้าของทัวร์ หนองเขียวแอดเวนเจอร์คนแรกอีทัวร์คนแรกอีกแล้วก็เป็นเจ้าของห้านนวดแล้วก็ห้านเดียวในเมืองหนองเขียวคนเดียวคนแรกอีก คุณจะเป็นคนแรกๆทุกอันเลยนะ
สุดท้ายอาจจะเฮ็ดแตกต่างเนาะบางคนก็บอกให้เฮ็ดอาหารเฮือนพักอันนี้ก็
เออ
บ่ค่อยปานใด
อืม
คันยุ่งหลายคนมันหลายอันนั้นต้องเอาอันนี้เดียวแล้วก็แล้ว
อืม แต่ก็ว่ากับบ่ฮู้อนาคตเนาะ
หัวอนาคต
อนาคตกับบางเทื่อก็อาจจะเฮ็ด
ที่ก็อยากเฮ็ดก็มีให้ได้ก็มีบ่เป็นหยังแต่สุดท้ายนี่เลือกเอาตัวนี้ก่อนโอเคเนาะได้2 อันแล้วเนาะ
เออ เออ แมน
เดี๋ยวเราลองไปเบิ่งกันนะลุงเนาะไป
ไป
เราไปหั่นเฮ็ดทอเฮ็ดนั่นกัน
อ่ะทุกคนไปเบิ่งกันว่าหน่อนี้แกงออกมาแล้วมันสิเป็นรสชาติแนวใดเนาะไป นี่ทุกคนมาเบิ่งหน่อลอยเบิ่งไกลๆนี่
มีแต่อยู่หนองเขียวเด้อ
นุ่งเครื่องบ่เข้ากันเลยนะ คายแหงคายได้คายว่าอันนี้เอาบ่แก่เนาะ
ฝากเดี๋ยวเราค่อยมาจะบอกเดี๋ยวค่อยมา
การปอกนอกเขาอูลองซานเบิ่งกันเด้อทุกคน บอกมันเป็นแบบนี้เนาะ
ตัดก็แม่มันยากพอบ่ได้มันขายบอกว่ามันซื้อเฟืองลงบ่ได้นะ
เนาะเดี๋ยวสิลองพยายามปอกเนาะทุกคนเนาะสิออกประมาณนี้
แก่แล้วว่าบ่ได้ขนาดนั้น
ฮะ
ป้องเลยมันง่ายกว่าฟันตัวมันขึ้นมากระป้อง
แม่นบ่
เดี๋ยวให้มัน ไปป้องเสร็จ
ออกบ่คือกันเนาะ นี่
นั่นแหละแต่มันยากนี่แบบนี้ตัดเขาป้องจะตัดมันออกก่อน
เออโอเคโอเคโอ้ยเฮีย
มันยาก
ตัดก้นมันออกก่อน
มันยากนี่มันยาวนี่
เสียดายเสียดาย คือสิแซ่บบ่เอาแกงเนาะอันนี้แกงใส่ผักเน่าบ่แซ่บบ่
บ่แม่นแนว
เอาแม่นว่ะ
ต้องใส่ผักนางเลย
โอ้
มีแต่แกงสะพายอีเลิศอย่างเดียวนะเวียงนะ
แกงใส่เกลือเป็นนัวผักอีเลิศแม่นบ่
แม่น
บักเผ็กทุบเซอร์
แต่ว่าคัดแม่นกะขิง
ขิงแล้วก็หัวสีข้าหัวผักเทียม
ขิง โอ้
เข้า
เออ
นี่เอาเสื้อให้มันเอาเสื้ออย่างมันอ่อน
ใส่มันอ่อน
นี่ ขมบ่นี่เบิ่งเนาะคือสิขมเนาะ
แซ่บจะขมอยู่ ของขายเอานู่นหล่อนพวกมันเลย
อืม บ่ขมจักหน่อยเลย อืม ว้าวไปหาอีกปะ
ได้2อันแล้วเนาะ
อืม
พวก1ชั่วโมงแล้วนี่ได้2อัน
นี่ มาเฮือนไอวินโดเนาะ บ่ฮู้ที่ไปใส่มากินข้าวอยู่นี่แหละมื้อนี้ กินข้าวแล้วก็สิย่างกลับไปนอนเนาะ ชีวิต ก็มีแค่นี้นะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวปอกนอแล้วก่อนแล้วสิไปให้ไอ้ภูเวียงแกงให้กินนะว่าแกงเนาะเดี๋ยวนะทุกคนเนาะถ้าไม่เอาเฮ้ยเฮาเมื่อนี่เขาไปแกงซื้อแพ็คเน่าอะไรนี่ อ่ะไป มาเลย นี่ทุกคนนี่คือนอเนาะที่เฮาปอกได้เดี๋ยวจักหน่อยเด้อเอ้ยภูเวียงแกงแล้ววันนี้ละเฮาจี้ มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าแกงอ่ะเด้อโอ้นี่มันเป็นนอแบบนี้นะทุกคนเนาะคือสีแซ่บนี่แหละนี่ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้เฟือหรือว่าไอ้วินโดว์เห็ดไม้ลอดดูดก่อน นี่ทุกคนเสน่ห์ของเมืองงอยเก้าเวลาตอนค่ำๆมาแล้วที่ได้ยินเสียงสาธุเทศ อันนี้ไอ้วินโดว์กำลังเฮ็ดท่อดูดเนาะ เอาไว้กินเหล้าไห้ว้ายหมูแมนกินน้ำ
นี่เอา
นี่ กินน้ำอูอิซิ นี่ทุกคน
เอาไว้กิน
อันนี้เอาไว้เฮ็ดมากเก็บเนาะทุกคนเนาะแบบนี้เนาะ <laughs> เคยลิ้นบอกมากอันนี้
เย็นจังหน่อย
นี่ ป้าคันรอดดูดตัวนี้นะบ่จำเป็นต้องซื้อรอด กินแล้วแล้วก็ล้างไว้
อืม
แล้วก็ดูดไหม
รุ่นใหม่ก็ได้ กินเราอันโยอันบางหานะก็คือกินเราเอาไปล้างแล้วก็อบไว้
เออ
อบแล้วก็เอามาใส่ได้นะคือฆ่าเชื้อมันนะ
เออ
ได้บ่เป็นหยัง
นี่เสน่ห์ของเมืองงอยเก้าทุกคนมา เมืองงอยไหมอะทุกคนเนาะมาทุกเทื่อก็หลงไหลแล้วก็ไปเมืองงอยเก้านี่ก็ยังบ่ทันได้ไปเทื่อเนาะแต่ว่าคันถ้าได้ไปนี่ก็คือแบบงามคือกัน คือมาหนองเขียวนี่ก็คือแบบถ้าเจ้าอยากมาดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ อันนี้ความวุ่นวายก็คือให้มาเมืองงอยนี่เนาะทุกคนเนาะ
ถ้าผู้ใดโอ้มักสิไฟแสงสีต้องอยู่ในเมืองบ่ได้
เออ
อยู่นี่มิดเงียบแท้ได้ตอนดึกคืนดึกๆนะ
ถ้าว่า แมน ถ้าว่าไผ่มักพวกadventure อันเดี๋ยวนี้สามารถติดต่อ iWindow ได้ คือจะรับแขกให้ได้ anytime เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวจะมาเจอเบิ้งเอ้ยผู้เวียงแกงนอกก่อนนี่ อันนี้มันหลอดดูดน้ำมาทุกคนนะไปเอามาเมื่อกี้นี้นี่มันจะเป็นประมาณนี้
ดูดน้ำปั้นน้ำเป๊ปซี่เนาะโค้ก
ดูดน้ำปั้นเป๊ปซี่โค้กนี่
เย็นๆบ่มันหยังได้บ่หยัง
เย็นๆประมาณนี้เนาะทุกคน
ดูดกาแฟเย็นๆ
นี่ฮะ โอ้ทุกคนแกงละเอาที่ใส่ในลงไปได้เลยเอาน้ำมีอันเดียวมีขิง
ขิง
มีข้าวสารอ่ะ
เขาแม่นแหละใส่ให้มันอ่อนเขา
อ๋อแล้วก็นอ
แม่น
แกงไม่มีเลยบ่
แม่น
แกงใส่ผักอีเลือดเนี่ยบ่
แม่นใส่ผัก
ผักอีเลือดกับผักอันเดียวนะ
ใส่ผักนางเลิศ
อ๋อผักอังเลิศนี่
เขามีหอมบัวเอาใส่หอมบัวมันก็ได้
นี่ใส่ปลาแดกเดี๋ยวบ่ได้ใส่ตี
อัน
ใส่
แม่นใส่ปลาแดกก็ใส่แต่เฮาบ่มีบ่ใส่ก็ได้บ่
เออนี่ โอ้โหแกงง่ายๆนะนอนี่เนาะนอนี่มัน
ธรรมศาสตร์บ้านๆ
บ่มักแกงใส่ยานางมันบ่มักแกงใส่ปลาแดกมันบ่มักแกงใส่ข้าวเบื่อเลยทุกคนมันมักแบบจืดๆจางๆเนาะ หรือว่าต้มดูกข้างหมูหรือว่าต้มกระดูกหมูเนี่ยไปเปื่อยแล้วก็เอาไปต้มเอามานอนี่มาแกงซะนัวแซ่บแฮงนี่ โอ้โหครั้งแรกอ่ะรอทางให้มันสุก จะค่อยเอานั่นใส่
เอ๊ะเอากลับมา
โอ้โห น่าแซ่บ
จิ้มก่อน
จางไว้นึง พอละ ผักอีเลือดเสื้อว่ะ
นี่
ใส่ผักอีเลือด
อยู่สามอยู่สาม ร้อนว่าอยู่ลุมโอ้ยอยู่อันลุมแป๊บเดียวเขาไปเอา
วันนี้เรามีอะไรกินได้แกงนอกกับวันเดียวก็
เอาลามซีนกับเจียว
เออ เห็นแล้วตี
เนี่ยเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮ็ดอันให้เราบ่บาปแบ่งไว้ให้เราบ่มา
นี่ อ๋อ นี่
แบ่งไปเรื่อยๆนะ
อร่อย
อุ้ย นี่มันเป็นจาน
ปาดน่าแซ่บเนาะ
ต้องปุ่นเลยซิมมึงเลย
เร็วๆไป กินข้าวกัน น่าแซ่บเวอร์ โอ้โหนี่คือแกงหน่อร้อย
เออเคียงอะไร
ชิมก่อน
ซีมึงดู
แซ่บบอแซ่บ
รสชาติคือแกงซีนเลย มันมีผักอีเลิศเด้
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง
อืมอืมอืมพอ
แซ่บเนาะ
แซ่บมันแซ่บ กินเนื้อมัน
ฮะ
จอกว่ะจอกว่ะ
ทุกคน
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
แซ่บแพง
อันนี้จะออกรสชาติอันนั้นนิดนึงเนาะ จะออกรสชาติมันบ่หึ่นนะแต่มันออกอันไม่อย่าง น้ำนิดนึงแต่มันบ่หึ่นได้ล่ะ
แม่
แต่จีหวานมันก็บ่หวาน
เออ
จีจางๆแท้มันก็บ่จางเนาะมันเป็นออกนัว
มันนัวเนาะ นัว
นัวแม่น
นี่ทุกคน
แล้วก็พ่อยดิ
นุ่มแกงนอร่อยนะลักษณะ
อืม
นอนี้คล้ายๆนอเฮียนะทุกคนนะแต่บางก็นอเฮียเนื้อมันนะกะซี่แซ่บทุกคนอ่ะเดี๋ยวอู้ซิขอตัวลาไปกินข้าวกับไอวินโดกับเอฟบูเวียงก่อนละกันลาวิดีโอในกลาทุกคนไปก่อนเด้อแกงนอร่อยแซ่บๆบ๊ายบาย
อืม อืม